สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา ซูมซูมกล้องที่มีราคาแพงๆของนักสะสมพระนะคะ ก็คือจะเป็นไซส์เนี่ยแหละค่ะ ไซส์นี่จะเป็น ดี สี่สิบ นะคะ ไซส์นี่จะเป็น ดี สี่สิบ ค่ะ อ่า แล้วก็จะมี Canon นะคะ แล้วก็ Peak รองลงมา Peak ก็จะมี สิบ เอ็กซ์ แล้วก็ สิบสี่ เอ็กซ์ เป็นของญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็จะมี Bausch and Lomb นะคะ ให้ซูมๆกันเลย ดูให้กันจะจะตาไปเลยค่ะ ถ้าคุณ คนเล่นพระหรือนักสะสมพระที่ต้องการจะต้อง ส่องพระหรือส่องเพชรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ผิดหวังเลยค่ะ คุณเดินมาเลยค่ะ ที่ร้านป๊อกนาวาร่า ร้านเราอยู่ที่อาคารรประชามาร์เก็ตนะคะ สนามหลวงสองค่ะ เป็นตลาดติดแอร์นะคะ รับรองคุณมาคุณได้อุปกรณ์ส่องพระครบเครื่องเลยค่ะ มีทุกยี่ห้อ เป็นเกรด เอ ทุกยี่ห้อค่ะ ขอขอให้ลูกค้าเข้ามาได้เลยค่ะ มีตั้งแต่หลัก ร้อยกว่าบาทก็มีนะคะ ก็คือลูกค้าก็มาเลือกดูว่า จะชอบยี่ห้อไหนหรือ แบบไหน ที่ร้านเรามีบริการค่ะ เชิญลูกค้าได้ตามสะดวกค่ะ